โอ้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL โอ้ยภาพคือสะดุดว่ะ
สับลงไม่สับตรงนี้เลยสับตรงนี้เลยลงมา ลงมา
สิ้นปีมันก็สิเศร้าเฮีย
ลงมาลงมา
โอ้ยเป็นหยังน้อเบิ่งเอ้ย
ถอยลงมาเลย
แม่เอาอะไรมากินบ่
เบียดไปนู่น
มันเบิดแล้ว มันเบิดดอกมันสุกเออ
ใส่อันนี้ใคร
มันเกิด
อ๋อโอเค
มันสุกแล้วมัน
อันนี้ลงมาด้วยลูกแถวเดียวกันแถวเดียวกัน
ฝาดแห้ง
แถวเดียวกัน
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อยู่ออกไปนู่น
เออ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 
อยู่ออกไปอยู่ออกไปออกไปไกลๆเลยพอ
จักกะย่องคองแข้ง <laughs>
เข้าไป เข้าไปติดเลยสมมติมีคนสมมติว่ามีคนเห็นภาพก่อน
ห้าบายขึ้นเดี๋ยวล่ะ <laughs>
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ <coughs>
มาส่งจะไว้สำนี
อันนี้ของเรื่องสูง ติดติดเลย
สองคนนี่
แสดงว่า
อันนี้นะเขาน่าจะเป็นคนห่างกัน
มันจะมีดนตรีที่เหลือเพราะเต้นครบ4 8 ใช่ไหมแล้วก็
เออเขาก็ฮักกันน่ะล่ะ
เป็นโซนนี้
เขายังไปนำกัน
ไม่เจอกันหลายวันเลยไม่ใช่ไม่ใช่เป็น 2 อาทิตย์แล้วเหรอ
แล้วก็ก้าวมาก่อนเอ้ยเมื่อกี้
มึงน่ะคิดฮอดแม่บ่ ติ
กินข้าวลูกเลยกระเพาะมันอยู่โกรธ
<laughs>
ขอเป็นอันนี้ก่อน
วันนี้แล้วก็มาซ้อมนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอกของเราก็มาซ้อมนะคะ
เดี๋ยวซี เราต้องที่
ซ้อมโชว์ใหม่
ห้าหกขอเอานี้ก่อน5 6 7 8 1 2 3 4 5
กินหมูกระทะ บ่กินดอกอ้วน
กลางขากลางขา
อ้วนจัง
ไม่เพิร์เอานั้นดีกว่าเอาที่
ว่าไหมแต่จะ
ผู้นั่งกินไม่ได้ผู้จะจ่อยเห็นมัน
แมน
โอ้ <laughs> เออมันกินซะนั่นสองอันคนนั่น
โอเค
เออ
ต้องเป็นแบ่งออกแบ่งออกแบ่งออกฝั่งนี้ขึ้น
อันซุมื้อนี้ดมเอาก็ตึงเลย บ่ทันได้ลงจู
5 6 7 8 1 5 6 7 8
<laughs> เออกวนเขา <laughs>
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนค่อยๆออก เอ็มเต้นฝั่งนี้
อย่าอ้วนอ้าย
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยสิ
เขาให้ดูใหม่เขาต้องดู
อุ๊ยสวัสดีค่ะแม่ครัวค่ะ
เขาต้องดู
ทำอะไรกินคะ
ห้า หกเอาออกก่อนเฟิร์ส
ฮะ
มัน
แมนห้า
หมานจั่งใดซื้อบ่เป็นมีแต่ผู้เขาเจ้าซื้อนำ
เฮ็ดลาดหนา
เออเขาเจ้าซื้อนำก็ได้อยู่ ได้นำเพิ่นซื้อนำล่ะ
ครั้งรอบหนึ่ง
<laughs> ได้กินกาแฟ
เต้ยปรบมือ
คือโพดขา
ไผ เขาถ่ายคลิปแต่มื้อวานมื้อก่อนพู้น
มือเขาอยู่อันนั้นก็เมื่อใด
มื้อล่าสุดนี่แหมมื้ออยู่พนมไพรแหม
ตอนเขาอาบน้ำ
เห็นฮอดเพิ่นนี่อาบน้ำอยู่อั่นไปถ่ายฮอด <laughs> เขาอั่นผู้ลางคนก็ถ่ายอันนี้เนาะถ่ายเรียวผู้ลางคนก็ถ่ายอันนี้เนาะ
แม่ซองเบิ่งอยู่ ว่าพากันแตกส่วน
บ่ปกติแล้วก็พากันเล่นก็บ่รู้ว่าอีน้อยๆนี่บ่ทันได้ขึ้นรถ ก็อยากเล่นนำเขาเออก็มาบีบแตรนำแม่เอาล่ะเด้อไปเออว่ามันสิออกคันนี้ล่ะพะนะ
อันแรกเป็นอันนี้เป็นเพื่อน
เออ นางอันนั้นก็ได้
28แล้วรอบสองก็คือ
เขาเจ้าก็ไปส่องเดะ
เด้ายาวอย่างที่
ผู้เขาเจ้าไปส่องก็ซื้อแต่ว่าบ่กลับก็มีตับแตกไปเลยทีเดียวนะคะ
แมน
<laughs>
เขาลั่นหอตอนไหน
จากเออมื้อนี้ว่าเขาคือลั่นซ่าแต่5 ทุ่ม <laughs> เด้อแดงจึ่งครึ่งเด้ผ้าอนามัยเต็มอยู่นี่โอ๊ย ไปเต้นนำเขาพู้น ฮะ บ่หัวตามานี่แหม ฮะ
แม่เห็นอันนี้ไป
ใส่ฟิลเตอร์ให้เจ้า
อันไหน
ที่แรกว่าใส่อีน้อยๆนี่กล้องมันไปโฟกัสเจ้านำ <laughs>
มันติดแม่ ผู้หญิงเห็นไหม
แม่หัวก็เป็น เอาแม่ข่อยไม่ได้ตั้งใจ กล้องไอโฟนมันดีโปรดขอตรวจเด้อ
แม่ แม่มาเด้อขวัญเลยตายแล้วไปแล้วไปแล้วแม่
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้พญาแก้มก็จะสวดพญาแซม ก็จะสวดพญาแซมบ่พญาแซมก็เลยตกไปหาเรา
<laughs>
ว่าตัดใจพญาแซมไปบ่
โอ๊ยกูกำลังสิสูดกัน <chuckles> เบิ่งแล้วพากูหัวสูเสียงกูก็สิเบิด <chuckles> มาเมื่อยแท้ <laughs>
เออเบิ่งเขาบีบสิวเขานวลเด้อ
กับตัดเล็บขบตัดเล็บขบตัดใจตัด
นี่ผู้หนึ่ง
แม่นหยังเนี่ยนี่
นี่ผู้หนึ่งมา
บ่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นและไป
เออสวรรค์มาก
เห็นไป
ไปหัวก็เห็นมันนี่ล่ะ
เอง อิง อิงเป็นตัวเองบ่เนี่ย
มันเห็นแล้วมั้ง เห็นมันเห็น
โอ้ <laughs>
มันหัวมันแต่มันเห็นคลิปนี้ มันมาเมนข่อยฮอดใน TikTok
เอาเชี่ย
มันสวน
กูก็หัวแต่เห็นสัวกูมาสูนแต่ โอ้เนาะ
เมื่อเราขายสวยไม่รุ่ง
เออเราขายอีหลีเราขายสวยไหมลุงเราก็ขายตลกไปเลย
ขายขำไปเลยสิคะ
เออ
พญาแซมเคียงไม่เหลืออยู่บ่ถามข่าวแล้วนะเด้อ
ไปหยังล่ะ <laughs>
พญาแซมกลมเอาหัวไปจุไม่แก้มเนาะไม่แก้มสู้ค่ะ
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปเป็นเด็กแว้นอีกแล้วไปพาอ้ายไป
ยังไหนมันหอด
แม่แก้ม
ฮะ
เล่าออกรถเจ้า 4994 บ่
เออเขาเจ้าหมาหลายอยู่ตัว ผู้ลางคนก็ซื้อบ่กลับตับแตกไปเลย
โอ้ย
เขาเจ้าผู้ลางคนแบบเกือบถูกอันนี้เลยว่ะเกือบถูกทั้งสี่ตัว
เออ
ตีแต่ว่ามันเป็นนั่นเนาะ
มันเป็น5
ห้าแม่นของอ้ายมันเป็นหก
4966เนาะ
เออ9466
เออก็
เออ
946 49
9456
รถแม่น่ะ
เออ
แม่ได้ซื้ออยู่บอก
บ่ซื้อบ่เป็น
ขณะไอจียังไม่ได้ซื้อไหม
อย่ามาถามเถาะ <chuckles> ฮะ
จียังไม่ได้ซื้อ
เออนั่น
ไปซื้อตัวอื่น
เออคันแม่นมานี่เนาะสิได้พากันนั่นระดมอยู่เดะเนาะโอ๊ยห่าแดกดากเอ้ย
แมน
พอเมื่อกี้เสร็จทีนี้
จี้เธอก็บ่ทักเดะสูเธอก็บ่เอิ้นอ้ายมาเดะ
ไปคือ บ่แมนขึ้นหอดเอา
บุญมีแต่กำบังเว้ย
หน้าปกข่อย รถทะเบียนไม่แก้มพอดีเลยคือแม่นเนาะ
อันผู้ไปจี้แม่นอันนางอันนี้ติ
ก็บ่คิดพอ
รถทะเบียนไม่แก้มบอก
ออกคันนี้ล่ะพะนะเออ
รถทะเบียนไม่แก้ม ทะเบียนรถไม่แก้ม
หามึงเอ้ยถูกทั้งสามงวดที่แล้วก็ทั้งสามตัว
เออ
รถทะเบียนไม่แก้ม
ออกดี
รถทะเบียนไม่
เนาะ
ดี
แก้มยังว่า
บ่เป็นทะเบียนรถไม่แก้ม
ออกดีดีแต่ว่าเจ้าของมันน่ะซื้อบ่เป็นประเด็น
บ่เป็นทะเบียนรถไม่แก้มเด้
รถทะเบียนรถไม่แก้ม
ทะเบียนรถอ้าย
รถทะเบียนไม่แก้ม
รถทะเบียนไม่แก้ม
เออ
บ่เป็นทะเบียนรถเด้รถทะเบียนพันวิว
เออว่ะเนาะ <laughs>
โอ้ปิ้นท้องกูทั่วที่กูละเนี่ย
กูก็งง
เอาเซดีเด้อหลังจากสวน
ไปละเอียงข้อฟังอยู่หามันหยัง
เอาตอนเล่าลงตอนเล่าลง
ไปรับคอยหันหลังฟังอยู่เนี่ยข่อยฟังหลายเจียแล้วข่อยได้หันมาหาเป็นหยังก่อน
อ่า
รถทะเบียนไม่
<laughs>
โอ้ยเมื่อย
ว่ามันอยู่น้ำคนดีว่าแม่น
บ่
เป็นทุกคน
อุ๊ยทีมนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วนาง
เออทีมนี้เขาเปย์อยู่แล้วปีนหมด
ยุ้ย เออ
เปลี่ยนสมองกันปะเนี่ย
เออ <chuckles> ว่าไม่ได้เด้
แม่
<chuckles>
ที่ไรบอกถือคนเล่นน้ำ
<chuckles>
<laughs> ที่ไรมีสติมาเล่นน้ำ
บอก
บ่
ต้องเอาคนแบบบ่มีสติ
<chuckles> เออ
เพราะว่าสิพิมพ์ลงกลุ่มหมอลำอยู่
บ่คันอันนี้มันสิลวงไปก่อนหลายโพดนั่นแหม
เพราะว่าเขาสิพิมพ์ลงกลุ่มหมอลำอยู่แต่ละมือ อันไปถามแม่ว่าอยู่ในนี่มันมีผู้ใดเทียน
<chuckles>
เป็นคนเต็มๆจากคนบอลตลอด
บ่บ่มี บ่มี ทุกคนต้องมาตุ้มโฮมกันร่วมกันคนละเปอร์เซ็นต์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 
แม่ แม่
นั่นล่ะสมพอได้เป็นสาวน้อยอยู่ <chuckles>
สมพอเดี๋ยวมาตุ่มอยู่สาวน้อยมานี่นะ
<coughs>
ก็เลยเป็นตลกก็เลยเป็นคณะตลก
แม่นขายขำไปเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะขอบัตร
ตลกอันตลกเล่นคืนนะฮอดบ่ได้หัวทอหมอลำหยอกกันเนาะ
บอจ้า
บ่เดี๋ยวๆคันเอาอีหลีน่ะ เฮ็ดหน้าลาเตบเสียบอยู่เดะบัดนี้
หมอลำเนี่ย
บ่ได้
ภาษาเอาเก้าอี้ไปนั่งเว้ากันซื่อๆนี่ก็ได้หัวเด้
ซุมื้อนี้คือมุกสดแหม
หัวแล้ว
เออ ซุมื้อนี้คือมุกสดไปเล่นตามสคริปต์บ่ได้
บ่
สคริปต์บ่ได้
บ่
สวนแต่ว่า
คำว่าตลกนี่ห้ามมีสคริปต์
เป็นสวนมานี่
เออ
ห้ามมีสคริปต์เกิด
อย่า
เอ
อย่างเดียว
เด้อ
มื้อนี้เฮาจับประเด็นขึ้นมามื้อนี้เฮาสิเว้าเรื่องผู้ใด
ขึ้นแคนวอล์กเลยมา
อย่าเด้อพอพญาขึ้นไป
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
ลูกพี่แหล่กูขึ้นไปป๊าด
สวนด้วยสวนด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 2
เห็นแต่ จี๊ดจี๊ดจี๊ด <chuckles> กูรับบ่ได้ <chuckles> กูหลังหันหลังหัวว่าซั่น
พระเยซูล่าสุด
หามเอ้ยบ่นัดกูเลย
และในหัวใจพี่เรื่อง
เออ
พระนาม
3 8 นะ 3
ล่ำ
<chuckles> เอา
8 ทั้งหมด
เหมือนมือ
ลำไทย
เลย
ล่าสุดนี่แม่
เนาะ
บน
เอื้อยกูเนาะ
ปล่อยหัว ว่าสันคอยปิ้นหลังไหนคอยหัวนี่สิแล้วก็บอก
เยี่ยว
ปกติตัวไหน
กิน
<chuckles>
เมื่อนมือมาเลยพอกินแล้วกูไป
อย่าเด้อ อย่าเด้อพ่อใหญ่อาทิตย์เต้นบ่ถูกหมู่เฮ็ดจั่งซี้บ่ถูกหมู่จักเที่ยฮ้วยพะนะ
ตาแดง
<chuckles>
เดี๋ยวทีละแถวทีละแถว
บ่แม่นกูหัวดอกกูซักไปเลยทีเดียว
เราหัวยิงยิง
เออ ไปบ่ทันเขาห่าลางเที่ยก็ไปช้าเขาบ่ถูกจักเที่ยเว้ยฮ้วยพะนะสูนให้เจ้าของแหมฮ้วย
สวนฉันเลย
บัดก็แบบว่าก็ไปเห็นอิหยังที่มันแบบช็อตฟีลแหมจั่งซี้น่ะ
เออ มันก็เลย
มันก็เลยอยากหัว
ขอเปลี่ยนหน่อยขอบัตรได้ไหมลูกเขาบอก
รู้สึกว่ามีแต่คนเสียตื่นประเทศยังไงหัว
แม่น
และในหัวใจพี่เรื่อง
1 2 3 4 5 6 7 8 3
<chuckles>
ภาษามันจะได้มาอยู่นำกันเนาะ
2 3 4 5 6
แล้วเราก็รับต่อก็ยังไม่มีอย่างเกิดขึ้นพวกข่อยก็บ่
7 8 เต้นเซ็ต
บ่
เบรกพวกข่อยย่านแล้วลงก่อนรับพวกข่อยก็หันที่งานไหนมุกข่อยก็หัว
บ่ คันเลาหัวเลาก็หัวไหลไปเลยอีหลีเลาบ่ลงเดะ
นี่สู้กันได้หัวเอาลงบ่เปลี่ยนคือกันได้
คือกันนี่ล่ะ
หัวใส่ไม้คือกัน
ห้ามต่อย ห้ามต่อย
หัวใส่ไม้ออก
คันให้ไปก็คือไปเลย
บ่มีไม้บ่มีอันทกไม้ออกหัวใส่ไม้เลย
แม่นเอาก็ฟังแต่ว่าเล่นโตโกงนำกันหันหน้าใส่กันหัว
หันหน้าออกมาเลย
จนบ่มีหม้องลง
ก็รอเก็บดาว
แฮ่งไปสูหัวใส่ไมค์บัดนี้ไหลเลอไหลเริงแม่ปิพี่สุ
เออ
อ้ายเอ้าหันหน้าใส่กันบ่ลงจักคน
เรียบร้อยจ้า
จ้าไปนำกัน
ไม่ได้เถือกเสร็จแล้วไปอ่อนหรอ
ไปนำกันออลอดเลย <coughs>
เตะดาว
วันนี้ฮะลังมือใหญ่เราไปเอาก่อนจากแปดมาว่าใส่จากหนึ่งก่อน
เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะมันเจ๋กูดมากเลย <chuckles> ผู้ใดสิเฮ็ดได้คันบ่แม่นเอื้อยกู
เดี๋ยว ให้แน่ตัวบ่ออกก่อนหนามาใส่ก่อนอันนี้เนาะ
เออ
มันก็คือกันตอนเราซ้อมคอยว่าคอยเบาหยอกเราดี
เออ แม่น แม่น ใครตัวบ่บานนั่นในหัวใจอีแก้ว
แล้วในหัวใจอีแก
นั่นได้หัวใจอีแก้ว
<chuckles> รู้แล้วว่ามึงเป็นไผ <laughs>
พูดแล้วว่า ไอ
สี่ ห้า หก เจ็ดหกแปด
ไม่มันจะแก้วหูแล้วว่ามันเกิดไปหัวเลย
แต่ว่าในหัวใจ
ไม่ได้มาดิ
<chuckles>
กลับมาบ่ได้เลยเรียนไป
เอออีหลีกลอนอันเดียวกันขึ้นอันเดียวกัน
เอาออกก่อน เอาออกก่อนออกก่อน
เกินคือกันบ่
เปลี่ยนข้างห้า
อืม
โอ้ยเมื่อย
หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
วันนี้ไม่ยี่สู้กันได้หลง และในตอนนี้และในหัวใจพี่เนี่ย
เออ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
หยุดก่อน อากว่าไหม และในหัวใจไหม เอามือนี้กูจะได้ออกจากใจบ่
อยู่ใน
สี่
อยู่ใน
ใจนี่แหละ
ห้าหก
ใจนี่แหละ
<chuckles> เอออยู่ในใจเออ
เจ็ดแปดแล้ว ตอนเรา
อยู่ในใจ
มันเป็นการ
ลง
เสมอ
แม่
ข้ามเวลา คั่นเวลาไว้เออ
หันหน้าออกข้าง
ยันรับบ่แจ้งยันจบเรียงบ่แจ้ง
เออ <chuckles>
โต
แม่ขอตำมาคุ้งกันด้วยครับ
โอเค
เออ
นั่นหันข้าง
แหม พระเอกข้อยสิกินตำหุ่ง
แม่จะขึ้นมาอีกแบบนี้ขึ้นมานี้
สิตำหุ่งสู่น้องกินติ
พุ่งมานี่
น้องคือบ่ไปตำสู่อ้ายกิน
น้องคือประ
โอเค
อิ่มละติ
ตำสู้ไอ
เออ
ตำสุรพงษ์ตำบักหุ่งแบบแซ่บเด้อ
อ่ะแบบนี้กลับมาใหม่กลับไปกลับไปกลับไป
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่รักตอนรับ